เพื่อไทยนับวันไปได้เลย วันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ ก็อยากจะบอกอุ๊งอิ๊งว่า วันนี้ไม่มีคนไทยทะเลาะกัน ยามชาติไม่ปลอดภัยจากนายกไส้ศึก ยิ่งทำให้คนไทยรักกันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้น และก็ไม่มีคนไทยคนไหนออกมาต่อสู้กันเอง มีแต่คนไทยรวมใจและรวมตีนออกมาขับไล่แพทองธารหลานฮุนเซนด้วยสามัคคี เราจะยอมให้นายกไทยใจเขมรเป็นผู้นำบริหารประเทศต่อไปไม่ได้ เพราะจากพฤติกรรมไม่มีอะไรรับประกันได้ ว่าทั้งต่อหน้าและลับหลัง นายกผู้แสดงตนเป็นปฏิปักษ์กับกองทัพคนนี้ จะไม่เอาความลับและความมั่นคงของชาติไปแลกกับผลประโยชน์ครอบครัว เมื่อวาน 19 มิถุนายน เห็นออกมายืนแถลง มีวอลเปเปอร์ไร้ราคาหน้าเดิมๆ ยืนประกบก็หลงดีใจ นึกว่าจะแถลงขอลาออกจากตำแหน่งนายก เป็นการไถ่โทษที่มีพฤติกรรมเยี่ยงไส้ศึก กลับเป็นการออกมาขออภัย ซึ่งช่างน่าผิดหวังในความเป็นผู้นำหญิง หนังหนายิ่งนัก ทำตีหน้าเศร้าแล้วบอก ดิฉันต้องขออภัยพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำกัมพูชา ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะ ตัวดิฉันเองได้คุยกับแม่ทัพภาคที่2แล้ว อธิบายถึงเจตนาว่าเป็นเพียงแท็กติกของการสื่อสารที่จะเจรจาต่อไป ว่าเราต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อน ก็เพื่อจะคุยถึง detail ต่อๆไป เพื่อเป็นการต่อรองให้การปะทะหยุดลง อันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริง ว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่ามีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้ ก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้ว ทางกองทัพก็รับฟัง อันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ ที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆ ที่มีการตกลงกัน หรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ official ที่คุยกัน เช่นเวลาที่ทุกท่านเห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆ เราก็จะติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้อง แล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้น แต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัว โดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำนี้ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ เวลานี้ประชาชนไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวที่ยิ่งแก้ยิ่งเข้าตัว มีคำเดียวเท่านั้นที่ประชาชนรอฟังจากอุ๊งอิ๊ง คือคำว่า ดิฉันขอลาออก เพราะตัวนายกและรัฐบาลเพื่อไทยเวลานี้ ไม่เป็นที่ไว้ใจของประชาชนในการบริหารแล้ว ว่าบริหารเพื่อรักษาบ้านรักษาเมือง หรือบริหารเพื่อยกบ้านยกเมืองให้ชาติอื่น ตามวิสัยพวกไส้ศึก ในเมื่อนายกไทยไปพูดอย่างนี้แล้ว ใครล่ะจะไว้ใจ ไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาค2อย่างนี้ค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย นี่นะหรือแท็กติกการสื่อสารของอุ๊งอิ๊ง ใช่ จริงอย่างอุ๊งอิ๊งว่า ทั่วโลกไม่มีใครเขาทำแบบนี้ คือไม่มีผู้นำคนไหนจะไปพูดขายกองทัพ ขายทหารให้กับคู่ศึกสงคราม ก็เพิ่งมีรายแรก คือนายกไทยใจเขมรคนนี้แหละ แต่การอัดคลิปคู่สนทนาระหว่างผู้นำที่ไหนๆทั่วโลกเขาก็ทำกัน ถ้าเธอไม่เสรอเอง คนที่สอนให้เธอออกมาพูดเช่นนี้ ก็เสรอ นี่จะบอกให้สำนึก เธออย่าไปโทษไปตำหนิลุงฮุนที่อัดคลิปเลย เดี๋ยวลุงฮุนแกโกรธ ย้อนมาให้อีกดอก ก็จะเสียทั้งเธอและพ่อ อายหมาทั้งคอกเปล่าๆ โทษตัวอุ๊งอิ๊งเองนั่นแหละ ตำแหน่งใหญ่แต่ไร้วุฒิภาวะ ทั้งไม่ประสีประสา คำถามแรกที่อุ๊งอิ๊งต้องตอบก่อน ใครเป็นหัวหน้ารัฐบาลเขมร ฮุนมาเน็ตใช่ไหม ใช่ ฮุนเซนเป็นประธานวุฒิสภาเขมรใช่ไหม ใช่ อ้าว ทำไมอุ๊งอิ๊งไม่เจรจากับนายกเขมรล่ะ กลับไปเจรจากับประธานวุฒิสภา เรื่องพิพาทชายแดนแบบนี้ มันบ่งบอกถึงอะไร คงเข้าใจว่าเหมือนรัฐบาลไทยที่อุ๊งอิ๊งเป็นแค่นายกหุ่น ตัวมีอำนาจสั่งการรัฐบาลคือทักษิณ เขมรก็เหมือนกัน ฮุนมาเน็ตแค่นายกหุ่น ฮุนเซนคือนายกสั่งการตัวจริง อุ๊งอิ๊งจึงโทรไปเจรจากับลุงฮุน พิพาทชายแดนไทยเขมร แทนที่แพทองธารจะโทรไปเจรจากับนายกฮุนมาเน็ต แต่ดันโทรไปหาประธานวุฒิสภา ถูกทางพฤตินัย มันผิดทางนิตินัย แต่ยึดเป็นใบสำแดงได้ว่าความลับของชาติจากสัมพันธ์นัวเนียชนิดมีความในของสองตระกูลนี้ ยากไว้วางใจ เห็นได้จากอุ๊งอิ๊งใช้คำว่าฝ่ายเรากับฮุนเซน เมื่อพูดถึงแม่ทัพภาคที่2พลโทบุญสินพาดกลาง ใช้คำว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม ซึ่งไม่ใช่แท็กติกในการเจรจาอะไรหรอก ใจมันกระชอกความจริงออกมาต่างหาก ฮุนเซนอัดคลิปเรื่องธรรมดา แต่นายกไทยพูดถึงนายทหารชาติตัวเองด้วยทัศนคติปฏิปักษ์ให้ฝ่ายตรงข้ามฟัง ทั้งเอาความลับทางยุทธวิธีไปบอก อย่างนี้แหละ ศัพท์ทั่วๆไปเขาเรียกว่าขายชาติ จะลับหรือแจ้งก็หาควรไม่ ที่ผู้นำบริหารประเทศจะเอาความลับของชาติตัวเองไปบอกอีกฝ่าย และเรียกทหารชาติตัวเองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา ยิ่งอุ๊งอิ๊งอ้างเป็นการโทรคุยส่วนตัวกับฮุนเซนทางมือถือ นั่นยิ่งร้ายใหญ่ เพราะโทรคุยส่วนตัว แต่กลับเอาเรื่องส่วนประเทศที่กำลังมีกรณีพิพาทไปคุย ชนิดแบกกระด้งกับคนนอก ก็แสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก และเป็นเรื่องแรกที่อุ๊งอิ๊งเอาความในส่วนราชการไปบอกเขมร เขมรจึงรู้ความในเรามาตลอด แต่เราไม่เคยรู้ความในเขาเลย ไม่ต้องไปว่าเป็นแผนฮุนเซนหวังเสี้ยมให้คนไทยทะเลาะกันหรอก คนไทยขอบคุณฮุนเซนด้วยซ้ำที่เอาคลิปนี้มาแฉ เพราะทำให้รู้เช่นเห็นชาตินายกตระกูลชิน ส่วนทหารนั้นไม่ต้องห่วงว่าเขาจะโกรธรัฐบาลหรือนายก แล้วยกเป็นเงื่อนไขปฏิวัติรัฐประหาร กองทัพยุคนี้เขาไม่เล่นการเมือง แต่หากเขาอยู่เหนือการเมือง ฉะนั้นจะรัฐประหารให้โง่ทำไม กองทัพเนี่ยเป็นของพระราชา และพระราชาเป็นของประชาชน สรุปแล้วประชาชนนี่แหละเป็นตัวแทนทำหน้าที่บริหารจัดการนักการเมืองที่นอกลู่นอกทาง และเป็นปฏิปักษ์กับชาติบ้านเมือง เพื่อไทยจะตายอยู่วันนี้วันพรุ่ง ยังไม่เตรียมซื้อโลง นายภูมิธรรมยังจะมาคุยว่าแม้ภูมิใจไทยถอนตัว เพื่อไทยก็จะเป็นรัฐบาลอยู่ได้ครบ 4 ปี ผมอยากให้พี่น้องไทยทุกคนลืมตาแหงนหน้ามองโลกวันนี้ ทุกภูมิภาคโลกคละคลุ้งกลิ่นอายความตาย สงครามและการแย่งชิง รัฐบาลเพื่อไทยวันนี้ อุ๊งอิ๊งแค่ตรายางก้นถังขยะ ช่วยประเทศช่วยประชาชนคนไทยให้รอดจากสถานการณ์วิกฤตโลก วิกฤตภายในไม่ได้หรอก กองทัพมิติเหนือการเมืองนั่นแหละ จะเป็นเสาค้ำชาติ เป็นกำแพงให้ประชาชนพิงหลัง ช่วงนี้ตาดูรัฐบาลผลาญ ส่วนหูต้องคอยฟังคำสั่งทหาร บ้านเมืองถึงจะรอด